เอาตายหนู
อาใส่หมวกก่อน
วันนี้จะมา จับ
เ
ต้อง
แก้วแก้วแก้วอย่ายุ่ง
วันนี้วันคริสต์มาสนะคะ น้องจะเอาอะไรคะ
ไปใส่หมวกเร็ว
เหรอคะ
เดี๋ยวดู
ไม่ใช่หรอก ม่วนที่ล่ะ
ตีไปใส่หมวกเร็ว
เจ้าของบ้านนะ เจ้าของบ้านนะ
อุ้ยเจ้าของบ้าน <laughs> โอเค เจ้าของบ้านโอเค เอาวันนี้วันอะไรครับพี่ตุ๊บตับครับวันนี้
วันนี้วันคริสวันนี้วันคริสของไอ้หนวดเงาวันคริสต์มาส and Happy New Year
ใช่ไหมครับอันนี้อยู่ช่องอะไรครับ
อันนี้อยู่ช่องพระแม่ศรีมหาอุ
ช่ องพี่
นี่อาทิตย์เนี่ย
มาเทวี
ช่องคนละช่องเลย
อ๋อ
ช่องอะไร
ช่ องพี่ดีเจน้องเทย่า
โอเค
ช่องหนู
ใจเย็นๆ
เดี๋ยวมันจะหลุดก่อนไม่ได้ถ่ายรูป
ตี้
ครบเนาะเจ็ดเนาะ
ไม่ยืนตรงนี้ค่ะ
วันนี้จะจับ
อันนี้แม่
ของขวัญนะครับวันนี้โดยมีเจ้าภาพพี่เจนวัฒน์นะครับ
ไปถ่ายรูปก่อนไปถ่ายรูปก่อน
กำลังจับของขวัญเลยไป
ทิวไปถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูป
ไปถ่ายรูป
นู่น
ถ่ายรูปไหน
ให้จับ เอามา
เดี๋ยว
ไปยืน
ยืนมายืนตรงนี้
มันหน่อยบวชได้หนิ
ได้เลย
เดี๋ยวเอาหน่อยดอกมือเขาลงเอาขันเด้ขันหอยอ่ะ
มันจับอะไรได้นี่
โอ้ย
โอ้ตายตายตาย
เป็นอนอัวนะคะเป็นอนอัว
ตุ๊บตับตุ๊บตับ
อาทิมจะเป็นคนเปิดงานนะอาทิมนะจับคนแรก
โอ้อาชิมคือ
คนเขียนไปเขียน
โอ้เจ้าภาพจะจับก่อนนะครับเจ้าภาพจัดก่อนนะคะ
เมื่อหาวไว้นะ
จริง
อาทีมจับก่อน ตอนนี้กำลังทำการ ลงชื่ออยู่นะครับ
เจ้าภาพเปิดงานเจ้าภาพเปิดงาน
ถ่ายรูปก่อนยืนเรียงกัน
อย่าเฝ้ายุ่งอย่าเฝ้ายุ่ง
บทนี้จะตั้งโดยอัต
ไป ยืนเรียงแถวถ่ายรูปก่อน
พี่บิวตี้
นี่ไงตั้งแล้ว
พี่บิวตี้ขาวันนี้
อ่ะพี่ตั้งพี่คนโต
นี่ไงตั้งแล้วแต่ตั้งไม่อยู่
พี่คนโตยืนก่อน
ไปยืนถ่ายรูปก่อนไป
อ่ะยืนถ่ายรูปก่อนนะ
ไอทิมไปด้วย
อ่ะพี่เจเข้าไป อ่ะ
พี่ตี้ใส่ก่อนลูกใส่ไปถ่ายรูปก่อนเร็ว
พี่ตี้ใส่ก่อนเลย
อ่ะพี่ ตี้เข้าไปค่ะ
อ่ะพี่ไปยืนตัวนี้ค่ะ
มาชิม
ไม่คนละสามกลุ่ม
ชิมใครจะอุ้มมา
ไปนี่
กินน้องเจไปไหนน้องเจไป
อ่ะพอไหมเลย
พี่ท็อปนั่นแหละเอาใส่เสื้อ
อันนี้ลูกน้องผมนะ
มึงพอไหม
เอามันสิเป็นหยัง
อ่ะเลย
เอาตี้ไปหาพี่ทีเจเอา
ไม่เราซื้อเหรอ
มันทะเลไทยอยู่
ไหน
อ่ะเข้าไปค่ะ
เข้าไปทุกคนเลยไป
อ่ะเข้าไปทุกคนอ่ะหนึ่งสอง
ข่อยบ่เคยเด้อเออ
ย่ามองที่นี่
ตลอดเด้อนะไปกะ
อ่ะหนึ่งสอง
เพิ่นให้ลูกข่อยมิ้น
พี่ตี้ยิ้มค่ะ
ตอนนี้กำลังถ่ายรูปกันอยู่นะครับ
ไม่อยากยิ้มอ่ะ ยันเขียว เขียวเขียว
พวนพวน
นี่คือเจ้าภาพนะครับ
ภาพครับ
อันนี้เสียทีมจัดให้
อ่ะท็อปเข้าไป
มาถ่ายรูป
อ่ะเข้าไปใหม่เข้าไปใหม่
เสียจับใช่ไหมครับ
อันนี้พ่อถ่าย YouTube ครับ
ถ่ายรูป
อ่ะเข้าไปเข้าไปนะ
พี่ตี้ใส่หมวก
จับแล้วจะจับแล้ว
ใส่หมวกให้พี่ตี้หน่ น่อยนี่ใส่หมวกให้พี่หน่อย
อีกรูปนึง
มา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 
เอาวางลงก่อน
อะไรคะ
อย่าเลย
อะไรลูก
แก้วเข้าไปอีก
ไปถ่ายรูปเลย
มายืนอย่าอ้วนอ้วนพี่ทำไมไม่ใส่
ขนาดอยู่โรงเรียน
เดี๋ยวทำดีๆเอายืนตรง
ไม่ได้กินขนมเลยนะ
เอามองนี่
ย่ามองนี่
ผมก็ได้เงินผมได้เงิน400
ยืนขึ้นยืนขึ้นยืนขึ้น
ผมได้เงิน400ผมได้เงิน400
จับอย่าเผาเล่น แก้วมา
แก้วเข้าไป
ย่า
ย่าตัวเองนั่งตรงนี้ก็
มายืนยืนนิ่งยืนนิ่งอ้าวถ่ายรูป
ยิ้ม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 
ยิ้มย่ายิ้มมอง
โอเคโอเค
โอเค
ได้ยัง
ยังทำนิ้วอีก
จับลิงจับปูใส่กระด้งใช่ไหมลูก
พี่แก้วอย่าอม
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
อาทิมจับก่อนเพื่อน
จิมจับก่อน
ต่อไป
เอาจับเอา
ทีมเป็นคนจับก่อนนะครับ
จิมจับ
ทีมจับลูกจับ
จับทีม จับทีม
จับเอาทีม
โอเคได้แล้วได้แล้ว
ไอ้ทีมได้นะ
ทีมเปิดนะคะ โอ้ อาทีมได้ของตุ๊บตับนะ
ทีมได้ของตุ๊กตับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
โอ้มันก็ได้ว่าไงไง
มันอ้วนไงมันก็สีแดง
มอบของ
น้องเล็กได้ของพี่ใหญ่อยู่นะ
น้องเล็กได้ของพี่ใหญ่ อาทีมดีใจ
ไปเอาไปชิว
ต่อไปตุ๊บตับจับตุ๊บตับจับให้เพื่อน
เอ้ยมันตีกันแล้วมันตีกันแล้ว
เป็นของใคร
เปิด
อ่านด้วยอ่านเป็นไหมอยู่ป.1 แล้วนะ
ๆพี่เจ
เฮ้ยลูกพี่ของลูกน้องนี่หว่า
เจมอบให้เจมอบให้ตุ๊บตับ
ดูพี่นะคะดูพี่กางเกงค่ะสังเกตเลยค่ะกางเกงค่ะ
เอามอบให้กันมอบให้กันแล้วก็กด
เขาเป็นอินดี้
เพราะว่า
ทีเจมองด้วยมองพี่เขามอบให้ด้วยครับ
เอาให้มันดี
เพราะมาที่บ้านแม่ไม่เย็บให้
ชิบหายแล้ว โอ้โหเท้าดูดาวแล้ว
โอเค
โอเค
ไปต่อไป
ทีเจจับทีเจมาจับต่อ
ทีเจจับ
ไม่ให้น้องไม่ให้ของน้อง
แล้วให้ทีเจอ่านเอง
ทีเจอ่าน
อุ้ย
ใคร
ให้ลูก
เดี๋ยวผิดทางครับผิดทางวะถูกแล้วเดี๋ยว ขอดูทาง
ของใคร
ลูกพี่ว่าไงลูกพี่
แมทธิว
ไม่ได้เซียวกัน
แมทธิวมา
ใช่ครับลูกน้องจับได้ของลูกน้องปริมาณ
แต่จะเซียวกันนะ
อะไรอะไรนะลูก
ปริมาณขวดเหล้า
โอ้แมทธิวเมาแน่แน่เลย
อ๋อที่เอาหัวเราเลย
ไปโอเคหรือยัง
เอาไป
ต่อไปแมทธิว
ไม่
จับ
มาจับ
ทิวจับทิวจับ
แมทธิวแมทธิวจับทีนี้
ไม่ใช่สิทีเจตัวนี้ให้แมทธิว
ไม่ใช่ถูกแล้ว
เหรอ
เอาของแมทธิวไงจับ
เออ
บิวตี้
เอามันคือเรียงนั่นนั่น
เอาทำไมไล่ระดับขนาดนั้นวะ
เรียงระดับครับเรียงระดับเพราะ
บิวตี้มอบให้
พี่
บิวตี้มอบให้พี่แมทธิวบิวตี้มอบให้พี่แมทธิว
เขาแต่งทำกัน
เออ
อันนี้นะอายก็มูนี่
เอาไปจับไปจับ
โอเคโอเคแมทธิวได้ไปต่อไป
มาพี่บิวตี้มาจับดิไปจับ
อ่ะพี่ตี้มาจับค่ะอ่ะอันนี้จับตรงนี้จับตรงนี้เร็วเร็วเร็วพี่ตี้จับตรงนี้ค่ะ
จับดูสิ
เร็วเร็ว
สิ
เดี๋ยวจะได้หน่อยหิวอะไร
จับดูสิ
อ่ะ
แก้วจะจับก่อนแล้ว
เอาให้แก้วจับจับ
ให้แม่จับให้ให้แม่จับให้ก็ได้
งั้นให้แม่จับให้นะ
เออ
เดี๋ยวอ่านเองเดี๋ยวอ่านเอง
อ่ะเอาทีเจไอ้ตุ๊กตับอ่านลูก
อะไรน้องทิมน้องทิม
เอ้ ยไอ้น้องทีมด้วยโอ้โหกล่องใหญ่เลย
ขนาดฉันถืออยากกับถือ
ไม่เอาหรอกคะนี่ของขวัญเอาเลยค่ะเอาน้องเอาให้
ปามาทางนี้ปาทางนี้อ่ะไปเอากับทีมเร็ว
มีตุ๊กตาด้วยนะตุ๊กตานี่หนู
เหลือแต่ของมัน
แกะเร็วแกะแม่
แหลก
เอาไปจับ
เอาไหม
ให้แก้วจับ
โอ้ของกล่องใหญ่เลย
เฮ้ย
จับเอามาหนึ่งลูก
ตาย
แล้วเดี๋ยวเขาของซะ
โอเคพออันเดียว
เอาอันเดียว
อ่ะน้องจับน้องแก้วมา
อันนี้รับแทนพี่บิวตี้นะ เพราะว่าพี่บิวตี้นะอาย
ยิ้มสวย
ต่อไป
ยิ้มสวย
อ่ะยิ้มสวยๆค่ะ
มายืนก่อนมายืนก่อนแก้วเนี่ย
ใครได้อ่ะ
สลับกันก็ดีเลยกันก็ดี
ย่าหันหน้ามาย่าหันหน้ามา
แก้วหันหน้ามาดีๆก่อน
ไปยังได้บาท
ทีเจมาอยู่ข้างอยู่หลังพี่แก้วเลยลูกหลังลูกแก้วหน่อยโอเคอ่ะกดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วยค่ะทุกคน
เอาใครได้ของขวัญแล้วเข้าไปเร็วเร็วของขวัญของใคร
มา อย่าเพิ่งไปเข้าไป
เข้ามา
มาถ่ายรูปก่อนถือของขวัญก่อน
ไปใครได้ของขวัญอะไรไปถือเองค่ะ
เดี๋ยวเขาแกะเดี๋ยวเขาแกะพี่ตี้ไปพี่ตี้เข้าไปเร็ว
อุ้ยเดี๋ยวกระปูเอาให้โอเคกระปูเอาให้ผู้เดียวเอาสั่นกระปูเอาไปให้ไอ้เด้ออ่ะน้องถือนะคะ
คุณ
อ่ะยิ้มค่ะ
พี่ตุ๊กตับเอาถือไว้
อันนี้ของเบลตี้นะอันนี้ของเบลตี้ ผม
เอามาเอามาของน้องเอามาของน้องเอาของน้องมาพี่ตุ๊กตา
วันนี้ของน้องครับ
ย่ายิ้มค่ะ
หนึ่งสองสาม
แก้วยิ้ม
แก้วยิ้ม
ยกของขวัญขึ้น ลูกแก้วไม่รอแล้วไม่รอคอยแล้วลูกแก้ว
เอา
แกะ
เอาอาทิตย์อย่าไปแย่งพี่ทำไมลูก
แกะแกะแล้ว
อะไรลูก
แกะอะไรแกะเลย
เอา
เฮ้ยรู้สึกว่า เฮ้ยมันน่าจะไม่
เฮ้ยทำไมรีบแกะจังอ่ะ
เฮ้ยได้สีเพิ่มครับโอ้โห
ไหนตุ๊กตาได้อะไร
แก้ว
โอ้โห
ไอ้ก็วัวไอ้ก็วัวผม
แล้วกูได้อะไรกันแน่วะ
อาทิตย์ได้ขนมหมู
ไม่ได้สองอย่างเลย
อาทิตย์ได้อะไร
กับนาฬิ
เทย่าเทย่าได้อะไรลูก น้องได้อะไรคะ
ได้ขนม
ไหนดูสิ เอาสิ
พี่เจได้อะไรผ้าขนหนู
เอาสิ
ทิวถือ
น้องได้อะไร
ได้ผ้าขนหนู
โอ้ โอ้ The Police ห้ามเปลี่ยนนะห้ามเปลี่ยน
ไอ้ไม่แดกได้
ดูฉันก่อนผ้าขนหนูว่าพิมพ์ได้อะไร
ดูทีมได้อะไรครับ
ของพี่แก้วนี่นะ
ดูทีมได้อะไรอ่ะ
ของทีมอยู่นู่นอยู่นู่น
เอ้าของอีล่าได้อะไร น้องน้องนี่บอกโอ้ยนี่ของน้องอ่ะแกะด้วยกันมาเดี๋ยวก็ปูแกะให้มาเดี๋ยวปูแกะให้
เอาไอ้ไม่เที่ยวเอาไอ้ไม่เที่ยว เอาไอ้ไม่เที่ยวได้
โอ้ยของอีล่าคือหลายแท้ ไหนไหนของน้องแกะดูสิ อ่ะแกะเลย น้องแกะเลย
ไม่เอา
น้องแกะเลยค่ะ น้องแกะเลย น้องแกะเลย อีป้าแกะให้หน่อย แกะให้น้องหน่อย
ของอาทิมอาทิมแกะดูสิ
แกะให้บิวตี้หน่อย
โอ้โหพี่บิวตี้ได้อะไรเยอะแยะ
โอ้ โห
เอามีหนมนะ
กับขนม
โอ้บิวตี้ได้สวยจัง ได้อะไรเนี่ยไหนไหนไหนแกะดูสิ ให้กระปูดูหน่อย
ไหนไหนแกะเอาใส่แขนด้วยลูก
ว้าว พี่บิวตี้อาทิมได้อะไรลูก
อันนี้ไงของอาทิม
อ๋ออาทิมอาทิมเขาแกะที่หลัง โอเค เอ้า แก้วล่ะ แหว
เล่นกับเราลูก
เทย่าแล้วมา
โอ้โหผมโคตรโชคดีอะ
หนูเอาขนมเลย
แต่เทย่าโชคดีกว่าเพื่อน
ยังไม่ถ่ายรูป
คนอยากได้อันนี้นั่นน่ะนอนตุ่ม
อะไร อ่ะเอาไปซ้ำอันเดิม สีเหมือนกัน เอาละ
โอ้ย
เอา
ถามเอาไว้ไปโรงเรียน
โอ้ยหำอ่ะ
ของเล่น
ได้อันนั้นแต่ดีแล้วทิวจะได้เขียน